โดยมีตัวช่วย 3 ตัวนี้เลยนะคะระวังตกไวโอระวังตก โชว์ให้พี่ๆดูนะ เห็นไหมเห็นไหมขอมือแล้วเห็นไหม
Suvi Suvichada.
สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suvi Suvichada นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาโชว์พัฒนาการของไวโอนะคะว่ามีพัฒนาการอะไรบ้างตั้งแต่ 2 เดือนถึง 10 เดือนนะคะ ซึ่งครั้งเนี้ยที่จะมาโชว์อ่ะมันเป็นครั้งที่แบบพิเศษมากนะทุกคน คือเรื่องของเรื่องหญิงฝึกไวโอขอมือแล้วก็น้องก็ฝึกได้แล้วแหละ ก็เลยแบบอยากจะมาให้พี่ๆดูนะคะว่าพัฒนาการของน้องไวโอเป็นยังไงบ้างนะไวโอลูก มานี่หน่อย น้องไวโอ ตอนนี้นางแบบคึกมากนะคะทุกคนไวโออาจจะขวบหนึ่งแหละ แล้วช่วงนี้ก็จะคึกเป็นพิเศษนะ แบบปกติอะไวโอจะไม่เป็นขนาดนี้ไงไวโอออกกล้องให้หน่อยได้ไหมออกกล้องหน่อยได้ไหมลูกเพิ่งตื่นเด็กงองแง มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องไวโอมาแล้วนะ วันนี้จะให้น้องไวโอมาโชว์อะไรคะ น้องไวโอโชว์ขอมือให้มิมีดูได้ไหมโชว์ให้พี่ๆดูได้ไหมคะ ได้ไหม กำลังแบบงงว่าทำอะไรนะ คือวันนี้นะคะอ๋อทุกคนลืมบอกไป อันนี้หญิงเพิ่งกลับจากมอเลยนะ <laughs> แล้วก็แบบแบบพักแป๊บนึงก็ตึ๊ดๆแล้วก็มาอัดคลิปเลยอ่ะไวโอ วันนี้มีจะให้น้องไวโอขอมือให้นะคะ ได้ไหมนี่ให้พี่ๆดูด้วย มองพี่ๆลูก พี่ๆอยู่นี่ เหนื่อยใจไวโอทำไมเป็นแบบนี้ คือนางไม่ค่อยอ้อนหญิงนะ ไม่ค่อยอ้อนหญิงเลย มีแต่หญิงที่ไปอ้อนเขาอะคือสรุปซื้อแมวมาเนี่ยแบบ แทนที่จะให้แบบแมวมาอ้อนเราเนาะสรุปทั้งเสียเงินนะคะ ทั้งเสียเงินเสียแรงแล้วก็ต้องแบบไปอ้อนนางด้วยนะ คือเหมือนตอนนี้นางเป็นเจ้านายอ่ะวันนี้นะคะ เราจะมา ไวโอดู วันนี้นะคะไวโอมีไม่อยากคัดนะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะไวโอนะ ลูกต้องฝึกอีกนะ มีฝึกขอมือแล้วเดี๋ยวลูกต้องไปฝึกรออีกนะ ต้องฝึกแบบรอนั่งเนี่ยเริ่มขอแล้วเห็นปะเห็นปะ ไวโอเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวลูกเดียวอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูพัฒนาการของไวโอโดยมีตัวช่วย 3 ตัวนี้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นขนมที่ไวโอกินอยู่บ่อยๆนะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วไวโอระวังตกไวโอระวังตก ก็ทุกวันก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันค่ะ ไม่เหงาดีนะคะ อ่ะตัวแรกนะคะจะเป็นของอันนี้เลยเป็นของ Purina นะคะ จะเป็นสูตร Party Mix นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไวโออ่ะชอบกิน เลยแหละ มันจะเป็นรูป ตัวนี้จะเป็นบิสกิตรูปอักษรนะ เป็นอักษรตัว A B C อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีแบบบิสกิตรูปปลารูปอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งมันน่ารักนะ จะเป็นรส chicken beef แล้วก็แซลมอนนะนี่ลักษณะเม็ดเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณในซองนี้เลย จะไม่เล็กไม่ใหญ่มากกำลังดี แล้วก็คือกลิ่นอะไวโอได้กลิ่นมาคือเดินมาเลยนะคะ ทุกคนไม่รอช้าเลย แป๊บหนึ่งได้ยินเสียงไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวมีขอรีวิวก่อน อ่ะต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะบอกว่าไวโอชอบมากที่สุดใน 3 ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นชื่อของ Temptations นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นของ Seafood แบบรวมซีฟู้ดประมาณนี้นะ ตัวนี้คือก่อนหน้านี้หญิงซื้อมาเป็นซองสีฟ้านะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นซองสีฟ้าไวโอก็กินหมดไปแล้วนะ ก็เลยตัวนี้ก็เลยแบบเปลี่ยนรสให้ไวโอนะคะ ลองดูรสใหม่ๆบ้างก็เลยซื้อตัวนี้มา ก็คือถูกใจไวโอนะคะไวโอชอบมากเลยนะตัวเนี้ย แล้วก็ตัวต่อมานะคะ จะเป็นตัวของนี้ค่ะไกลหมดไว้ไวโอลูก แป๊บหนึ่งได้ไหมโชว์ตูดโชว์ตูดไม่ได้ค่ะลูกโชว์ตูดไม่ได้เราเป็นผู้หญิง ตัวนี้นะคะต่อมาจะเป็นของ Cat Enjoy นะคะ ตัวนี้จะเป็น Crispy Bits นะคะทุกคนหลักๆอ่ะเวลาหญิงจะให้ไวโอกินขนมอย่างเงี้ยคือหญิงจะให้สลับกันคือจะไม่ให้จำเจอย่างวันนี้กิน Temptation นะ อีกวันก็จะกินเป็นของตัวนี้ค่ะ Cat Enjoy อีกวันก็อาจจะสลับเป็นของ Party Mix ตัวนี้นะ ก็จะสลับค้ารสกันไปเพื่อที่จะแบบไม่ให้น้องเขาเบื่อนะคะเขาก็มีฝึกแมวหญิงก็เลยลองมาฝึกบ้าง แบบแรกๆอ่ะก็นางก็ยังไม่เข้าใจหรอก แต่พอแบบหลังๆมานางเริ่ม react เริ่มได้อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไวโอจะมี react ยังไงบ้าง คือตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้คือกัดไปหมดเลยไวโอไม่กัดไม่กัดลูกมาโชว์ให้พี่ๆดูนะ เห็นไหมเห็นไหมขอมือแล้วเห็นไหม พี่ๆเห็นไหมคะน้องไวโอเริ่มขอมือแล้วนะ จะเป็นแต่ตอนที่ไม่กินขนมนะคะ ตอนกินข้าวจะไม่เป็นอย่างนี้ มันแล้วแต่ซองนะ อย่างของ Temptation ตัวเนี้ยเขาก็เขียนระบุมาอยู่แล้วนะคะว่า ให้รับประทาน 10 ถึง 14 เม็ดนะสำหรับน้ำหนักตัวของน้องแมวเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยอ่ะไวโอมาขอมือค่ะลูกเริ่มให้แล้ว นี่ทุกคนขอมือให้แล้วนะคะ จริงๆอ่ะมันต้องถ่ายจากฝั่งอีกฝั่งใช่ไหมแต่ว่าคือถ้าถ่ายฝั่งเนี้ยไวโอจะชนตกได้ไวโอลูกไม่ขอมืออ่ะไม่ขอมือตรงนี้ลูกไม่ขอมือก่อน ให้มือ ให้มือไวโอไม่ขอมือไหนนะนี่คือจะไม่ค่อยเห็นน่ะน้องไวโอไม่ขอตรงนี้ได้ไหม อ่ะไม่ขอมือไม่ขอมือลูกตั้งสติก่อนลูก ตั้งสติค่ะ นี่อ่ะให้แล้วนะให้แล้วนะพี่ๆเห็นไหมคือหญิงจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับพวกอาหารการกินของไวโอนะ เพราะว่าถ้ากินมากไปอ่ะไวโออ่ะจะไม่สบายนะ ตัวนี้ไวโอเปลี่ยนมากินอาหารของ low sodium นะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นสูตร grain free gluten free หมดเลย แล้วก็ส่วนพวกขนมเนี่ยหญิงจะไม่ค่อยให้เขากินบ่อย จะให้กินช่วงเนี้ยที่จะให้กินบ่อยๆ ก็จะมีแบบตอนที่ฝึกขอมืออะไรแบบเนี้ย เพื่อให้เขาแบบรับรู้ว่าเออเนี่ยเขากำลังฝึกนะ เขาต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ ตอนที่เขาจะกินขนมอย่างเงี้ย เดี๋ยวตัวต่อมานะคะ จะเป็นของ Party Mix นะ น้องไวโอลูก อ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆดูก่อน ทุกคนหญิงไม่มีถ้วยใส่แต่ว่ามือหญิงอะล้างแล้วนะ หญิงล้างก่อนที่จะมาป้อนไวโอนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวไวโอเขาจะปวดท้องเอาถ้ามันไม่สะอาด อ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะเม็ดประมาณนี้เลย คือมันไม่ได้เล็กไม่ใหญ่มากนะทุกคน แล้วก็กลิ่นนะคะ หญิงรู้สึกว่าหญิงไม่รู้ว่าแมวตัวอื่นเป็นไหมนะ แต่ไวโออ่ะคือชอบ ไวโอเดี๋ยวเรามาฝึกขอมือกันก่อนนะ นี่เก่งมาก พี่ๆไม่เห็นน่ะ น้องไวโอไม่จะทำไงดีลูกอะ นี่ไม่ขอมือ น้องไวโอไม่ขอมืออย่างนี้หน่อยค่ะ ให้มือมีตรงนี้ ให้มือมีก่อน ทุกคนอันเนี้ยคือหญิงฝึกไวโอประมาณอาทิตย์กว่าเข้า2อาทิตย์แล้วนะคะ ก็พัฒนาการอ่ะถือเดี๋ยวหญิงแปะคลิปให้ดูต่างหากอีกที เพราะว่าอันเนี้ยคือมันกล้องอ่ะหญิงต้องขอโทษด้วย คือมันเห็นอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะว่าถ้าหญิงอ่ะถ่ายอีกมุมนึงนะคะ มันจะย้อนแสง ก็คือถ้าใครอยากลองฝึกน้องแมวอ่ะ ก็ลองทำได้นะ ก็แบบว่าให้ขนมเขาอย่างเงี้ย ให้ขนมเขาแล้วก็แบบขอมือเขาแบบเนี้ยไวโอแบบฝึกมานี่เห็นไหม อ่ะก็จะแบบแรกๆอ่ะเขาอ่ะจะยังไม่ให้มือเราหรอก มันเป็นปกติอยู่แล้ว คือเราต้องไปสะกิดที่มือเขาไปสะกิดที่ขาเขาแบบขาข้างไหนที่เราจะฝึกอ่ะเราก็ไปสะกิดเขานะคะ เพื่อที่ให้เขาอ่ะรู้ตัวก่อน แล้วทีเนี้ยก็แบบหลังๆมาเนี่ยคือไม่ต้องสะกิดแล้วไวโออ่ะจะให้เองเลย คือถ้าใครอยากลองดูอ่ะหญิงก็แนะนำให้ลองฝึกดูนะคะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันให้น้องเขาได้แบบมีการฝึกมีการพัฒนาอะไรด้วยนะ คืออย่างน้อยๆอ่ะคือเราก็ใช้ขนมให้มันเป็นประโยชน์ในการที่จะแบบให้เขากินนะคะทุกคน อะไรคะ ทุกวันก็เป็นอย่างนี้เลยทุกคน เนี่ยวันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย ค่ะทุกคนเนี่ยก็จะเป็น3ตัวนะคะที่ไวโอกินบ่อยๆ ก็ใครนะคะที่ลองให้น้องแมวกินอยู่เหมือนกันอ่ะเม้นบอกกันได้นะว่าเป็นยังไงบ้าง หรือถ้าใครมีขนมตัวอื่นนะคะ มาแนะนำอ่ะก็สามารถแนะนำหญิงได้นะ คือตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยโอเคมีคุณค่าทางโภชนาการที่หญิงต้องการนะ ก็เลยซื้อมา ตัวนี้คือไวโอชอบอยู่แล้วเคยซื้อมาให้ ก็เลยเปลี่ยนรสนะคะ ให้ไวโอได้แบบรับรู้รสชาติอื่นๆบ้างเขาจะได้ไม่เบื่อ ส่วนตัวนี้นะคะ คือตัวเองอยากให้ไวโอได้ลองกินก็เลยลองซื้อมาให้ไวโอชิมนะคะ ก็ไวโอก็ชอบ นั่นแหละทุกคนก็ฝึกไวโอได้แบบ ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะแปะคลิปให้ดูละกัน ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่แบบว่ากล้องมันตั้งไม่ได้อะแบบทุกคนคือหญิงพยายามตั้งกล้องแล้ว แต่ว่าถ้าหญิงตั้งอีกทีคือแสงมันจะย้อน นะไวโอบอกพี่ๆก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าให้น้องไวโอรีวิวอาหารไหม เอาไหม ให้น้องไวโอรีวิวอะไรดีคะ ทุกวันนี้ที่หญิงให้น้องเขากินขนมอ่ะ จริงๆอ่ะ ปกติหญิงไม่ให้กินนะ อย่างขนมแมวเลียอย่างเงี้ย หญิงก็จะไม่ให้เขากิน หญิงจะให้เขากินเป็นขนมแมวเลียที่ผสมวิตามินในตัวนะคะ ทุกคน เพื่อที่แบบจะได้บำรุงไปด้วย เพราะว่าถ้ากินแต่ขนมอย่างเดียวเลยอ่ะลูก มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม หญิงก็จะให้เขากินเป็นแบบบำรุงไปในตัวเลยนะคะ ส่วนขนมพวกเนี้ยจริงๆอ่ะ จะไม่ค่อยได้ให้ นานๆให้ทีนะคะ เพราะไวโอตอนนี้ เธอเปลี่ยนอาหารแล้วใช่ไหมลูก น้องไวโอเปลี่ยนอาหารนะคะ เดี๋ยวไวโอจะไปไหน คุยกับมีก่อนนี่ คุยกับพี่ๆก่อนด้วยนะ พี่ๆอยากเห็นนะไวโอ ตอนนี้กำลังซนนะคะ แบบตื่นมาอะไรเป็นอะไรอยากรู้ไปหมด คืออย่างตอนนี้ไวโอเปลี่ยนอาหารนะคะ เป็นสูตร grain free gluten free แล้วก็ low sodium ก็เลยแบบพวกขนมอ่ะ ก็เลยแบบจะดูเป็นพิเศษหน่อย แต่ช่วงนี้ที่เอามาให้ก็คือ อยากจะให้นางนะคะ ได้ฝึกให้มือนะคะ ก็เลยแบบเอามาให้นางฝึก แล้วก็ซื้อมาเยอะเหลือเกิน หญิงเป็นคนที่ชอบซื้อตุน คือข้อเสียของหญิงอย่างหนึ่งอะคือเป็นคนชอบซื้อตุน แล้วก็ซื้อเยอะ แล้วคือเหมือนจะกินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย แต่หลักๆคือเอามาให้น้องฝึกขอมือนะคะ เพื่อที่จะให้น้องแบบได้มีพัฒนาการด้วย จริงๆอ่ะที่หญิงเลือกอาหารเป็นสูตร grain free กับ gluten free อ่ะ เพราะว่าไปศึกษามานะทุกคนเขาบอกว่ามันกินได้ในระยะยาวคือพวกโรคไตอะไรอย่างเงี้ย คือมันกินได้ในระยะยาวมากกว่า คือไวโอไม่ได้เป็นไตนะ แต่หมายถึงเรื่องสุขภาพ ว้าย ว้าย โอ้ย อ่ะมันอะไรเนี่ยลูก มันอะไร อ่ะ เรื่องสุขภาพอ่ะ เขาจะกินได้ในระยะยาว ว้าย อย่างนั้นเลยเหรอลูก พี่ๆอยู่ตรงนี้นะ เห็นน้องไวโอทำแบบนี้นะ เรื่องสุขภาพอ่ะ มันกินได้ในระยะยาวนะคะ เพราะมันเป็นสูตร low sodium คือโซเดียมจะต่ำ แล้วก็จะมีพวกผงโรยโปรตีนเป็นอาหารเสริม แต่วันนี้มาให้พี่ๆดูน้องไวโอฝึกขอมือก่อนนะ รู้ไหม เดี๋ยวน้องไวโอต้องบอกพี่ๆก่อนลูกอะมาบอกพี่ๆก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พี่ๆอยากให้ไวโอทำอะไรอะพี่ๆเมนไว้ได้เลยนะ คลิปหน้านะคะ พี่ๆอยากให้น้องไวโอมาทำอะไร รีวิวอะไรพี่ๆเมนไว้ได้เลยนะคะ อย่างนี้ลูกบอกอย่างนี้ คลิปหน้านะคะ พี่ๆอยากให้ไวโอทำอะไร พี่ๆเมนไว้ข้างล่างได้เลยนะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ ก็มาดู react ของไวโอเล็กๆน้อยๆนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้หญิงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าหญิงจะมาทำอะไร และเรามาดูกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนได้ไหม บ๊ายบายกันสิลูก กินไหม ทำยังไงก่อนคะ ทำยังไงก่อนไวโอ อ่ะ ขอมือก่อนลูก ขอมือ ขอมือ เอามือให้มี เอามือให้มี